สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดี FC บ่าวก้องพนมไพร กลับมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกิจกรรมเรื่องราว การทำเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน มื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงข่าเหลืองนะครับ พืชสวนที่บ่ควรมองข้ามเนื่องจากว่า มีความต้องการทางตลาดสูงนะแล้วก็ สามารถปลูกได้แบบ บ้านๆนะครับบ่ได้มีพิธีรีตองอย่างมากมายนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแนวในระหว่างที่รอทุเรียนใหญ่ก็ มีหลายกอด้วยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ออเดอร์เป็นร้อยเดี๋ยวกระบวนการผลิตเป็นแนวใดจังมาติดตามกันครับ พืชที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับพี่น้องเกษตรกรเองนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับเป็นข่าเหลืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับข่าเหลือง บ่าวก้องปลูกไว้ในระหว่างที่รอทุเรียนใหญ่นะครับก็เป็นแปลงที่ ปลูกเว้นระยะ2แถว เนื่องจากว่าได้ขยายจากต้นเก่าเนาะต้นเก่า ไป ปลูก2แถวเว้นระยะ จัดโซนให้เพิ่นอยู่นะครับ ตอนนี้ มีลูกค้ามาสั่งนะครับ100กิโลกรัม100กิโลกรัมหรือ100กอไอ้บ่แน่ใจว่าจะกอนะครับ แต่ว่าลูกค้ามาสั่งแล้ว100กิโลกรัม ก็เลยพาพี่น้องเกษตรอินทรีย์ พี่น้อง ที่กำลังมองหา พืชสวน ที่ปลูกง่าย ดูแลง่ายก็ที่สำคัญคือ บ่ค่อยได้ให้ ความสำคัญกับการดูแลเนื่องจากว่า ก็เป็นพืชสวนเนาะก็ดูแลแบบห่างๆ แต่ว่าผลผลิตที่เขาออกมาก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ ก็เลยพามาย่างเลาะเบิ่ง แปลงข่าเหลือง คันเว้าด้วยเรื่องของการตลาดนะครับ ตลาดสนใจตลาด เอิ้นว่าไปวางขาย เป็นกอเป็นเหงาหรือจะเอาไปเป็นวางขายแบบ พร้อมเพื่อบริโภคจังซี่นะเนาะ ก็ลูกค้าก็สนใจอยู่ครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าที่ลำต้น สูงประมาณ180เซนนะครับตัวนี้ เนื่องจากว่าเพิ่นอยู่ใกล้ละแหล่งน้ำเนาะเพิ่นก็เลยงาม ต้นใดที่บ่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ สปริงเกอร์บ่ฮอดก็จะ มาลองคองแข้งนะครับ นี่ ที่เพิ่น อยู่นอกๆนี่สังเกตเบิ่งก็เกี่ยวกับดินน้ำนะครับพี่น้อง คันมองได้ดิน เป็นร่วนซุย เพิ่นก็จะสามารถ แตกกอได้นี่โซนฝั่งทางนี้ก็คือบ่ค่อยแตก เนื่องจากว่ามีดินแน่นแต่ว่า มื้อนี้ว่ากองพนมไพรจะบอกว่า ปลูกข่านะครับให้รองพื้นด้วย แกบดำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะฟ้าเอาขึ้นนี่พามาเบิง ญาติเพิ่นมาเอาข่าก็เลยขุดให้ นี่มาเบิ่งลักษณะของข่าเหลือง เพิ่นจะบ่จำนวน เพิ่นจะบ่ลงลึกเอาดึงขึ้น
เอามันบ่ลงเลยแม่นบ่
บ่ นี่ครับขุดไปเรียบร้อยนี่
ดึงขึ้นเลยบ่
ดึงขึ้นเลยครับ แล้วก็เขย่าเอาดินออกมานี่ พอเอาดินออกมันจะสวยงามเลย พอเอาดินออกเลยบ่ต้องฟ้าวหัก พอเอาออกเลยกระแทกกระแทก
โอ้จบแล้วพ่อโอ้นี่บ่เลิกซ้ำนี่
แมนนี่แค่เล็กต้นกระแทกกระแทกเจ้าจะเอาบักจกมาให้หยัง
มาข้ออีกที
โอ้ยบ่ต้องเอากระแทกเอา กระแทก นั่นละนั่นละนี่ล่ะ แล้วขี้ดินมันก็สิออกนี่ พอดีปู่เพิ่นมาเยี่ยมสวนมันอยากได้เป็นนอเป็นแนวเดี๋ยวจะพาเบิ่งว่า กระแทกดินออกแล้วมันสิเป็นจังไดนะ นี่ครับข่าเหลือง ขยายแค่สามต้นเลยพี่น้อง สามต้น นี่ขุดออกเมื่อกี้นี่
ปลูกยากอยู่เด้
จะเป็นหลุมแบบนี้ ปลูกยากอยู่ซอยเห็นบ่ยากดอก
บ่ครับคน
นี่ เห็นว่านั่นละเอาออกตั้งข้างๆแบบนี้ละ นั่นละนั่นละ นี่จะเอาไปขยายต่อ ให้หมดเลยนี่ แต่ว่าสั่งกิโลก็เป็นหลายโลอยู่เด้นี่บอกให้3 4โลละ40 บาท3โล100เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเบิ่งบานนี่ เป็นไดครับนี่ นี่ครับ เขาก็สามารถขยายไปนี่เป็นกอแบบนี้ เป็นกอเป็นกอเป็นอะไร นี่ละเจ้าก็เอาต้นขี้ละเงี้ยมันออกนี่ เจ้าก็เอาตัดนี่ได้ตัดเวลาปลูก ตัดเพียงนี่ ตัดเอาใบออกเลย นี่แล้วก็
นี่เพียงนี่บ่
แมน นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง
โอ้ขาย
นี่คือสามารถ ต้มยำทำแกงหรือว่าเอาไปเฮ็ดน้ำพริกได้
ตลาดเขารับรองนี่
ว้ายเขามักขึ้นอย่างจะเอาไปปลูกไว้หลายๆของผู้
ตลาดเขามารับรอง
สา แมน ตลาดเขามัก เอาไปยาวๆแล้วมันยังมีแนวมองจับ ปุ่นเดี๋ยวโชว์เบิ้งนะโชว์เบิ้ง โอ้ยปุ่นนะเจ้าน้อง เอาเป็นนอเป็นแนวเอาตัวนั้นไปนำ โอเค เอา
แนวแค่นี้ก็มี
ให้ปูไปเป็นแนว <laughs> ถือไปได้ยินวะเอา ปูเพิ่นมาขอไปนะครับนี่คือ เขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของ คนอีสานบ้านเฮา มีหยังกะฮักแพงแบ่งปันกันไป ปั่นไก่เลื่อนเคียงไปพุ่นกินปลามาพี่กินเข่าเนาะพี่น้อง นี่แหละครับก็เลยมาบอกพี่น้องเกษตรกรว่า พืชที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ หันบ่าวกองเอาไปตลาด สินค้าเกษตรอินทรีย์ เฮ็ดเป็นยอดเฮ็ดเป็นปุ่มเป็นปุ่มปุ่มละโล กะขายหมดคือกันนะครับนี่ เป็นข่าเหลืองปลูกไว้ 2-3 แถว นะครับก็สามารถขยายไปได้ในระหว่างที่รอทุเรียนใหญ่กะเฮากะ ปลูกข่าแซมไปนำนะครับ นี่พืชที่ไม่ควรมองข้ามนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเทคนิคอีกเทคนิคนึงที่ พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกนะครับ เพิ่นให้ห้องแกบดำเด้อนะครับห้องแกบดำ กออันนี้คือใหญ่แห้งนะครับนี่2กอนี่ใหญ่แห้ง อาจจะเป็นดินแบบดินร่วนนี่ ดินร่วนดินดี นี่ นะครับ ก็เป็นพืชที่ น่าปลูก ปลูกแล้วดูแลง่ายนะครับปลูกให้เพิ่นอยู่ ตามธรรมชาติฝุ่นก็บ่ได้ใส่ดอก แต่ว่ากันพี่น้องอยากให้มันแตกกอใหญ่กับใส่ฝุ่นเพื่อ เฮ็ดให้ดินเขาร่วนซุยเอานะครับเนาะ สำหรับแรงนี้ก็พาพี่น้อง บ่าวก้องพนมไพรเกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน มาเบิงต้นพืชมาเลือกเนี่ย พันธุ์พืช ที่จะปลูกในสวน อย่างน้อยก็ต้องมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับสำหรับ ไปต้มยำทำแกงใน การประกอบอาหารแต่ละมื้อนะครับเนาะ สำหรับแรกนี้ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวก้องพนมไพร คือเก่าละครับคันเป็นสาระมีประโยชน์กะ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะ มีกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ